โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Solo Leveling นะครับนะโอ้ห่างหายกันไปสองสัปดาห์นะครับนะเราก็ยังเล่นอยู่นะฮะหวังว่าทุกคนจะ ไม่ลืมกันแล้วกันนะฮะเพราะช่วงนี้ยังไม่มีกิจกรรมใหม่นะแล้วก็วันนี้อัปเดต patch มาใหม่แล้วนะครับ patch ใหญ่ด้วยนะครับผมนะ มีทั้งเพิ่มด่านมาใหม่นะครับผมนะแล้วก็มีเพิ่มฮันเตอร์ ชาแฮอินมาด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็กิจกรรมอีกมากมายแล้วก็ของขวัญอย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับ อันนี้ของขวัญจากคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเรารับก่อนเลยแล้วกันนะ เอ่ออย่ากระตุกสิโอ้โหเป็นไงล่ะ ได้รับเซตระดับตำนานมาหนึ่งเซตก็ ถือว่าโอเคนะครับผมนะ โอเค รับโอ้โหได้ตังค์โดยแสนหนึ่งแจกยับยับกันเลยทีเดียว เอ่อมีเพชรด้วยนะครับผมนะโอ้ แจกยับยับจริงๆนะ โอเค รับไปให้หมดแล้วกันรับทั้งหมดเลย โชว์ทีเดียว พอดีฮะได้เพชรมาสุกนะแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะครับผมนะแหมมีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูให้จบเลยแล้วกัน กิจกรรมตัวนี้ ก็เหมือนกับอ่าฮันเตอร์ชเวชองอินนะครับนะก็คืออาวุธนั่นแหละนะฮะ นะอาวุธของฮันเตอร์ ชาแฮอินนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ สุ่มแล้วกันนะฮะไป ชเวฟนี่ ท้าแสงนะครับนะชาแฮอินนะจ๊ะ โอ้โหเดี๋ยวดูก่อน มันสวยจริงสมกับเป็นนางเอกนะครับ ไหนๆก็ได้ไหนแหละจัดเลยแล้วกันเดี๋ยวมาจัดตัวนี้ก่อนเรามียี่สิบใบนะครับผมนะ เฮ้ย อืมนึกว่าจะเป็น Limited Edition ถูกเพิ่มเข้ามาในนี้แล้วเรียบร้อยนะครับนะสำหรับชเวนะครับผมนะโอ้โหอย่างนี้ก็เลือกเป็นชเวเลยเนี่ย พอเรามีชเว เราก็ต้องเลือกเป็นชเวครับสวยฮะ โอเคไม่เป็นตัว Unlimited นะเข้ามาในกล่องธรรมดาอยู่นะไป let's go ไม่ได้ปรับภาพลงด้วยปรับเป็น <laughs> ระดับสูงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ซูมเสร็จ โทรศัพท์ไม่ไหวเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป ไปฮะ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ากระตุกนิดนึงนะยังไม่ได้ปรับภาพนะฮะ เฮ้ยอย่าขาวนานดิเราลุ้นอยู่เนี่ย โอ้โหเรียบร้อยดีไม่มาครับผม รู้สึกกระตุกกระตุกหน่วงๆอยู่นะ <laughs> หลังอัปเดตมาใหม่นะ ตอนไม่ได้อัดวิดีโอก็หน่วงนะ นะคนเล่นเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวตั้งค่าแป๊บนึงเอาเป็นทั่วไปแล้วกันนะเรา นะ อืมเอาเป็นทั่วไป โอเค ปรับลง ปรับลง โอเค ประมาณนี้ จะได้ไม่กระตุกนะฮะ ก็กระตุกเหมือนเดิม <laughs> ไอ้บายเอ้ย โอเค ไปต่อฮะ ไปสุ่มกันต่อฮะผม ชเวต้องมาแล้วแหละ อย่ารุนเลทแล้วกัน วัยรุ่น นะ โอ้ย ชเวเข้าตู้นี้ผมสบายใจแล้ว โอ้โหเฮ้ย error error แต่ภาพ ภาพหายเหลือแต่คอ ไม่ตายเหอะ แต่ error ฮะ ภาพยัง bug อยู่เลยนะ แต่ error ไม่เป็นไรฮะ เราให้อภัย มัน error อย่ารุนเลทนะวัยรุ่น สักสองตัวไป อุ้ยหนึ่งตัว หนึ่งตัวก็เอาเว้ย ขอแค่อย่ารุนเลทก็พอแล้วตอนนี้ ถ้าไม่รุนเลทผมได้อัพดาว ตัวไหนก็ได้อัพอ่ะ <laughs> เออ ออกตัวไหนผมได้อัพอ่ะ ออกอาวุธก็ได้อัพอ่ะ ขอแค่อย่ารุนเลท ขออย่างเดียวตอนเนี้ย มา เฮ้ย คิดว่าจะ เฮ้ย ชเวป่ะ เอ็มมา เอาออกแล้วไม่ใช่เหรอ เอ็มมา แล้วบักด้วย พระเจ้า เอ็มมาบอกว่าออกจากเลทแล้วนี่ ใช่ไหม แล้วเธอมายังไงเนี่ย ใช่ผมเอาออกจากเลทแล้ว ผมเอาชเวมา แล้วเธอมายังไงเนี่ย เอ็มมา โอ้ยตาย ไป ไปสู่ฮันเตอร์ชาดีกว่า ไปฮะ เริ่ม bug เลย เออโอเค เริ่ม bug แล้ว error ดิ ไม่ error นะ ที่ตาย อาจจะพูดมากหน่อยนะฮะ เราพูดมากอยู่แล้วเป็นประจำนะฮะ ไม่ error ก็ลุ้นด้านในต่อฮะ ชวบไม่เปลี่ยนนะกดข้ามเลย ถ้าไม่เปลี่ยนเรากดข้ามเลย ไปต่อครับผม มี มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด จริงๆน่าจะดองนะ เพราะผมอยากได้ฮันเตอร์ชามากจริงๆ เพราะเป็นท่าแสงนะ ท่าแสงโจมตีคาร์ดเอเราไม่มีนะ ท่าแสงที่เรามีมันเป็นตัว support นะครับผม ชเวฟโอ้โห ไม่ขึ้นสีทองก็ตามนั้นฮะ ยังไม่มา รอข้างหน้าข้างหน้าน่าจะมานะ ถ้าไม่รุนแรงก็น่าจะมา โอเคครับไปเช็คกิจกรรมต่อฮะ เราไปเช็คกิจกรรมต่อ เออ มีแฟชั่นมาด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเข้าไปให้ดู ชเวฟ นี่ โอ้โห โอ้โห ผมบอกเลย ไม่น่าพลาดอ่ะ จริงๆ ถ้าใครเป็นแฟนคลับ เอ่อ ฮันเตอร์ชาหรือชาเฮอินนี่คือไม่น่าพลาดอ่ะ เอาจริงนะฮะ โอ้โห บอกเลย costume โคตรสวยอ่ะ เออ แต่เราได้ costume ของไอ้พี่ซองเรามานี่ว่า อ่า costume ใส่ตรงไหนวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจแล้วฮะตรงใส่ costume ก่อนนะโอ้นี่ไงเจอแล้วนี่ตรงนี้เออเฮ้ย เลือกได้นะเลือกได้ เฟี้ยวเลยฮะเออเอาแบบเก่าอยากใส่แบบ
Let's
เก่าก็ได้นะนี่เป็นไง
time to warm.
เออ นี่ผมว่า ชุดสูทนี่แหละ เฟี้ยว
Looks fun. Let's try.
โอเคติดตั้งนี่ โหตัวนี้น่าจะเป็นชุดที่หายากเลยนะครับผมไม่ขึ้นด้วยนะครับผมนะเป็นชุดแบบใน
Let's try.
แอนิเมชันแต่ชุดนี้ไม่เคยเห็นเลยนะในแอนิเมชันน่าจะเป็นชุดแต่งที่แต่งขึ้นมาใหม่นะครับ
Time to warm up.
มาแล้ว นะ สำหรับใส่ costume นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาดูมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างนะฮะ โอเค Hunter Pass นะครับผมนะ อัปเดตมาใหม่แล้วนะครับนะ ตัวนี้ใครที่ซื้อระดับ Deluxe นะครับผมนะนี่ไง ระดับ Deluxe ได้ชุด costume ด้วยล่อซื้อละหนึ่งทีนะ อ่าเราไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ถ้าไม่รอดก็น่าจะเห็น costume นะแต่ดูว่า มันมีคุณทรัพย์หรือเปล่านะที่จะเอา costume นะฮะ โอ้โหล่อตาล่อใจผมว่าโดนไปหลายคนแล้วนะครับผมนะสำหรับชุดนะฮะ เออแล้วก็อย่าลืมนะ สำหรับคนที่ ดอง up level ไว้นะครับผมนะหรือได้ Hunter Charm มาสำหรับคนที่เติมหน่อยนะครับผมนะ ตรงนี้มีได้อาวุธเพิ่มอีกหนึ่งอันนะฮะนะดาบแห่งแสงนะ นะ ครบหนึ่งร้อยห้าสิบ point นะครับผมนะก็ได้เลยนะครับผมนะแถมมีของรางวัลอื่นๆด้วยนะดีมากนะครับผมนะ นะ อะไรเนี่ยราคากิจกรรมอ๋อของฟรีเก็บฮะ โอเควันนี้เราก็มาอัปเดตกิจกรรมกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะส่วนด่านใหม่เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันนะผมยังไปไม่ถึงนะแต่ทุกคนน่าจะถึงกันแล้วแหละนะเพราะผมเล่นช้ากว่าทุกคนอยู่ตอนนี้นะครับหรือมีกิจกรรมอะไรที่ผมตกหล่นไปก็บอกกันได้นะครับผมนะเพราะผมยังไม่ได้ดูให้ละเอียดเลยถ้าพูดกันตามตรงนะฮะอัปเดตเสร็จก็มาเล่นกันเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะบ๊ายบายนะทุกคน